หนึ่ง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ตลาดอาจจะดูเงียบๆเหงาๆนะครับไม่ได้มีแรงซื้อแรงขายอะไรมากมายนักนะครับน่าจะเหนื่อยล้าอ่อนแรงมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ ราคาเนี่ยมีความผันผวนเกิดขึ้นนะครับจากการที่มีการประกาศข้อมูลเศรษฐกิจต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งในวันนี้เองนะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นที่น่าสนใจประมาณ 3-4 ประเด็นนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้มีแค่ทางอเมริกาที่เดียวนะครับวันนี้ผมจะพยายามแยกย่อยมาในหลากหลายประเทศหลากหลายคู่สกุลเงินนะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข่าวในตารางกันก่อนนะครับวันนี้จะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของทางธนาคารกลางออสเตรเลียหรือว่า RBA นั่นเองนะครับต้องบอกว่าตัวเลขเงินเฟ้อของออสเตรเลียเนี่ยถ้าหากว่าเทียบกับประเทศขนาดใหญ่อื่นๆแล้วเช่นอเมริกายุโรปหรือว่าอังกฤษเองนะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ลดลงจากครั้งก่อนนะครับในขณะที่ประเทศอื่นๆเนี่ยเริ่มที่จะมีการลดลงของตัวเลขเงินเฟ้อแล้วนะครับโดยปัจจุบันนะตัวเลข เงินเฟ้อของออสเตรเลียเนี่ยอยู่ในระดับ 7.8% นะครับอันนี้เป็นข้อมูล CPI นะครับแต่ว่า สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะครับคาดการณ์ว่าในครั้งนี้เนี่ย จะปรับขึ้นอยู่ที่ 0.25% นะครับก็คือเปลี่ยนจาก 3.10 เป็น 3.35% นั่นเองนะครับโดยถ้าเกิดว่า ตัวเลขออกมาเป็นแบบนี้จริงๆนะครับก็เชื่อว่าอาจจะทำให้สกุลเงินออสเตรเลียดอลลาร์สามารถปรับตัวแข็งค่าขึ้นในระยะสั้นได้นะครับผมใช้คำว่าระยะสั้นนะเพราะว่าไอ้ตอนนี้ข่าวดอกเบี้ยเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันจะต้องมีการปรับขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งเงินเฟ้อเนี่ยมันยังไม่ลดลงอีกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าออสเตรเลียปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมากกว่า 0.25 นะครับก็คืออยู่ที่ 0.50 0.75 แบบนี้นะครับอันนี้จะยิ่งส่งผลให้ออสเตรเลียดอลลาร์อาจจะสามารถปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับอันนี้ก็ให้ระมัดระวังความผันผวนช่วงเวลา 10:30 นด้วยนะครับอีกไม่กี่นาทีที่จะถึงนี้แล้วนะครับส่วนประเด็นอื่นๆนะครับข่าวในตารางวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับที่เราน่าจะต้องจับตาก็มีตัวนี้นั่นแหละนะครับแต่ว่าประเด็นนอกตารางเมื่อวานนี้นะครับอันนี้เป็น ปัจจัยนะครับปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้สกุลเงิน JPY หรือว่าสกุลเงินเยนเนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงเมื่อวานนะครับแล้วก็อาจจะยังไม่ฟื้นในช่วงนี้นักนะครับอันนี้เป็นสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานมาว่าเป็นไปได้ที่ ผู้ว่าการธนาคารกลาง BOJ หรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นคนใหม่เนี่ยนะครับจะเปลี่ยนจากคุณคุโรดะนะครับเป็นคุณมาซาโยชิอามามิยะนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้ว่าการคนปัจจุบันอยู่นะครับถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมได้ชุดเดิมแล้วทำไมค่าเงินเยนถึงร่วงนะครับเพราะว่าคนนี้นี่แหละเป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่สนับสนุนนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายของทาง BOJ มาตลอดนะครับนะเรียกง่ายๆว่าคือการสนับสนุนให้คงอัตราดอกเบี้ยติดลบอยู่ที่ติดลบ 0.10% นั่นแหละนะครับอันนี้ก็เลยทำให้ตลาดมองว่า ถ้าได้คนนี้มานะครับนโยบายการเงินก็มีโอกาสจะเป็นเหมือนเดิมนะครับก็คือค่าเงินเยนจะอ่อนเหมือนเดิมนั่นเองนะครับซึ่ง คุณคุโรดะเนี่ยจะหมดวาระลงในเดือนเมษายนนะครับแล้วก็จะต้องหาผู้ว่าการธนาคารกลางคนใหม่ขึ้นมานะครับแต่เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยโดยเฉพาะช่วงเดือนกรกฎาคมเมื่อปี 2022 นะครับคุณอามามิยะเองก็ได้ออกมาเริ่มจะแสดงท่าทีในการเปลี่ยนแปลงถึงนโยบายการเงินและโดยเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเอาไว้นะครับว่าในเรื่องของนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายของญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องเริ่มหาทางออกสักทีทีนี้เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับนโยบายการเงินของ BOJ น่าจะเปลี่ยนแปลงได้ก็ต่อเมื่อมีผู้ว่าการธนาคารกลางคนใหม่นะครับแล้วก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปเดี๋ยวเรามาติดตามกันใกล้ๆแล้วกันนะครับว่าใครจะได้ขึ้นมาเป็นคนใหม่นั่นเองนะส่วนประเด็นต่อมานะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ Goldman Sachs นะครับเขาก็ ออกมาเตือนนะครับว่าราคาน้ำมันนะทั้งในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับก็คือ 2023 กับ 2024 เนี่ยมีโอกาสจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยปริมาณกำลังการผลิตสำรองทั่วโลกเนี่ยกำลังเริ่มจะหดตัวลงแล้วนะครับประกอบกับความต้องการใช้น้ำมันในอนาคตเนี่ยรวมถึงตอนนี้ด้วยเนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่าการที่เราผลิตได้น้อยลงนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันที่ส่งออกตอนนี้หรือน้ำมันสำรองนะครับแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยความต้องการในการใช้น้ำมันเนี่ยหลังจากที่แต่ละประเทศเริ่มชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวเริ่มมีการเปิดประเทศเริ่มมีการเดินทางมีการขนส่งข้ามประเทศไปแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ความต้องการใช้น้ำมันมากขึ้นอันนี้แหละมันเป็นจุดที่ตัดกันนะครับก็เลยอาจจะทำให้ราคาน้ำมันในอนาคตปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูราคาน้ำมันกันก่อนนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการปรับตัวสูงขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าถ้าเราดูแนวโน้มในภาพรวมเนี่ย ขาลงยังแข็งแกร่งนะครับอันนี้เป็น WTI นะครับผมให้จุดสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าราคาประมาณ 76.13 เนี่ยมีสัญญาณกลับตัวลงเนี่ยตรงนี้อาจจะสามารถทำหาจังหวะทำกำไรในฝั่งเซลล์ได้นะครับโดยที่เป้าหมายก็อยู่ที่โลเดิมนะครับประมาณ 70.12 นั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าสามารถทะลุยืนเหนือราคา 82 ขึ้นไปได้นะครับตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ขาลงเริ่มระส่ำระสายนะครับอาจจะสามารถกลับตัวขึ้นได้ยังไงก็เดี๋ยวรอดู action ตรงตลาดอีกทีนึงนะครับว่าบริเวณนี้เนี่ยจะมี action ในการกลับตัวลงหรือว่าสามารถทะลุกลับไปต่อได้นั่นเองนะครับส่วนราคาทองคำเมื่อวันนี้นะครับก็ได้ทำ low บริเวณ 1,860.2 นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่หลุด low นะครับถ้าเกิดว่านะผมให้ key level ไว้ที่ 1,881.7 แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ายืนเหนือได้ตรงนี้นะครับก็มีโอกาสจะทำเป็น price pattern ในรูปแบบของ double top นะครับนะแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับไป test ที่ราคา 1,900 ได้ตามเป้าหมายนั่นเองนะครับอันนี้เป็นราคาของทองคำนะครับแต่ถ้าเกิดว่า หลุด low ตรงนี้ลงนะครับก็อาจจะใครที่มีหน้า buy นะครับก็อาจจะต้องหาจังหวะ stop loss นะครับเพราะว่าคาดว่าน่าจะสามารถลงไปทดสอบแนวรับถัดไปได้ก็บริเวณ 1,850 ถึง 1,840 ตามลำดับประมาณนี้นะครับและปิดท้ายกันที่สกุลเงิน US ดอลลาร์นะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ขยับปรับตัวแข็งแกร่งเหมือนเช่นเคยนะครับต่อเนื่องจากวันศุกร์เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า สามารถยืนเหนือ trend line ระยะสั้นตรงนี้ไปได้นะครับอย่างแข็งแกร่งนะก็อาจจะเป็นสัญญาณการกลับตัวขาขึ้นที่ค่อนข้างมีความ มั่นใจนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์สำหรับขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะต้องรอดูระมัดระวังตรง Key Level บริเวณ 103 ถึง 104.5 ให้ดีนะครับถ้าเกิดว่ายืนเหนือได้ก็มีโอกาสไปต่อนั่นเองครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้ข่าวน่าจะผันผวนตั้งแต่ช่วงเช้านะครับสำหรับใครที่มี position ฝั่งใดก็ตามของออสเตรเลียดอลลาร์อยู่นะครับยังไงก็ Money Management กันดีๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้า มีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับแล้วก็คืนนี้นะครับอย่าลืมมีการแถลงการของคุณเจอโรมโพเวลด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีการส่งสัญญาณในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยขึ้นมานะครับว่าจะขึ้นแน่ๆขึ้นเท่าไหร่นะครับตอนนี้ตลาดรู้อยู่แล้วว่าขึ้น 0.25 นะครับแต่ถ้าบอกว่าขึ้นมากกว่านี้ดีกว่าเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อลดแล้วมันเป็นเหมือนวิธีที่ได้ผลแบบนี้นะครับก็อาจจะช็อกตลาดได้ยังไงก็ถ้าใครไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งมี position หรือว่ามี order ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราว่ากันใหม่โอเคครับวันนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ขอทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ